ถ้า หญ้าเยอะเกินไปหมาก็ไม่เดินนะคะ หมามันก็ไม่อยากเดินเหมือนกัน ถ้าหญ้าพองามมันก็เดิน หาเก็บบักเขียบมาแล้ว นึกว่ามันบ่ทันได้แก่เนาะ นึกว่ามันนั่นอิหยังนก นกหนูปูปีกกินเบิดแหละกระรอกกระแรกกินเบิดแล้วมันหันมีอยู่ มีอยู่เนาะ มีอยู่ โอเค อะนอนรอซะ นอนรอเจ้าของทำงาน กล้วยอ้อยซอยปีซอยนี่ อืม หาเขียบ หามะเขียบ เดินหามะเขียบนะคะ มะเขียบแก่แล้วนี่ ตาตีแล้ว ตัดออก สมมุติว่าอย่างนี้นะคะ สมมุติว่า หน่อกล้วยอย่างนี้เราเอาไปให้ปลากินนะคะ หน่อกล้วยอย่างนี้ ตัดออก เพราะว่ามัน มันไม่เป็นนั่นอยู่แล้ว อืม อุ้ย มดแดง เพราะว่าจะเดินไปหน่อยมดแดงเต็มเลย มดแดง มดแดงเยอะเกินไป ว่าจะมาพาชม อ่า เพื่อนคะ เพื่อนคะ บักสีดาก็ปลูกง่ายนะเพื่อนนะ บักสีดานี่ดกมากเลย บักสีดา บักสีดา ทุกสายพันธุ์เลยเพื่อน อันนี้กิมจู กิมจูนี่ปลูกง่ายง่าย ปลูกไว้ยังไงก็เป็นเพื่อน ผลไม้พุ่นล่ะ ดกดก